สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เหรียญคู่ครบรอบร้อยปีกรมทหารม้ารักษาพระองค์ วันที่หกกุมภา พ.ศ. เท่าใดน้อคือน้อยแท้น้อบัดนี้ เบิ่งออกบ่น้อพี่น้องเอ้ย สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนาะ สองพัน โอ้ สองพันห้าร้อยห้าสิบพี่น้อง สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบพี่น้อง โอ้ย ข้างหลังก็อ่านบ่ออกแล้วพี่น้องเอ้ย เหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาท ครบรอบร้อยปี กรมทหารม้า นี่พี่น้องเขาเขียนว่ากรมทหารม้ารักษาพระองค์เด้อ แล้วก็มีรัชกาลที่ รัชกาลที่เท่าไหร่น้อบัดนี้เนาะ รัชกาลที่เท่าไหร่ รัชกาลที่เท่าไหร่น้อคือเหลี่ยมแท้น้อคือบ่เห็นหงส์เนาะบัดนี้เนาะ รัชกาลที่เท่าไหร่น้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย รัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่ห้าบ่ รัชกาลที่เท่าใดล่ะพี่น้อง คือบ่เห็น ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ อืม กรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์พี่น้อง อันนี้ก็ป้าเดือนเอาอยู่ อั่น ไปซื้อเอาอยู่ไปรษณีย์เด้พี่น้อง ซื้อมาแต่โดนโดนพู้นตั้งแต่นายหลวงบ่ทันได้สิ้นพระชนม์พู้น สมัยแต่กี้เขาเจ้ามีวางขายเนาะ ป้าเดือนไปมา นี่ป้าเดือนก็เอาไปแจกคนหลายเดะอันนี้ ป้าเดือนได้มาตั้งหลายแหม ป้าเดือนได้มาตั้งหลายแต่ว่าหั้นไปแจกแต่เขาเจ้า แต่ก่อนเขาเจ้าสิ อั่น บ่ บ่บอกราคาเดะ รุ่น รุ่นหลังป้าเดือนนั่น ไป อั่น ซื้อมานี่เพิ่น เพิ่นเขียนราคากำกับไว้ที่ป้าเดือนเคยรีวิวให้เบิ่งน่ะ อันรุ่นแรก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 บ่ค่อย บ่ค่อย อั่น บ่ค่อยเขียนเป็นอันนี้ไว้ดอก บ่ค่อยเขียนเป็นตัวเลขไว้ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นสิเขียนไว้ตั้งแต่หน้าตู้เพิ่นซื่อซื่อ เท่าใดเท่าใดเราก็ไปซื้อนำเพิ่นอยู่หน้าตู้นะ เพราะว่าป้าเดือนไปไปรษณีย์ดู๋เนาะ แม่นบ่ไปส่งของก็ไป ไปหยังไปซื้อเหรียญพี่น้อง ไปซื้อเหรียญ เพราะว่าป้าเดือนมักเก็บเหรียญ ป้าเดือนเลยไปซื้อไว้ อันนี้แต่ก่อนเขาขายอยู่ไปรษณีย์ บัดเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว เดี๋ยวนี้เขา คนมากว้านซื้อไปเบิดแล้วพี่น้อง บ่ยัง ป้าเดือนไปทีหลังยังบ่ได้จักเหรียญเลย ตั้งแต่โดนโดนพู้นดอก เว้าใหม่คือใหม่ซื่อ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว บ่มีวางขายแล้วพี่น้อง เหรียญดีบุกดีหยัง แต่ก่อนนี้ป้าเดือนก็ไปซื้ออยู่หั้นล่ะมา ซื้อมาของป้าเดือนห่าลางอันก็เก็บไว้ ตอนไฟไหม้บ้านเจ้านายติ ไหม้ของป้าเดือนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย บ่เหลือจักเม็ด เว้าแล้วก็สะอึกในใจพู้นนะ โอ้ย บ่คิดว่าสิอันนั้น เพราะว่าไฟวัดลัดวงจรเนาะพี่น้องเนาะ ไฟมันสปาร์ก ป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดไหม้บ้านเพิ่นเดะ ไฟมันสปาร์ก ป้าเดือนย่างไป อั่น ตลาดคนก็ลือว่าแต่ป้าเดือนเฮ็ดไฟไหม้บ้านเจ้านาย มันบ่แม่น ไฟมันสปาร์ก มันลัดวงจรเอง มาโทษป้าเดือนบ่ได้ดอก ป้าเดือนก็เลยเอามาเล่าให้พี่น้องเราฟังซื่อ คุมื้อป้าเดือนก็เป็นคือโรคจิตนี่ล่ะ เวลาถูกกลิ่นอิหยังแหน่ควนควนหอมหอมแหมเป็นตกใจพี่น้องเอ้ย น้องก็เป็นคือกันกับป้าเดือนอยู่คือกันนะ ห่าลางเที่ยน้องก็ว่าอยู่ เป็นเบิด ป้าเดือนว่าเป็นเบิดเรือนล่ะ เพราะว่ามันเป็น เป็นเกิดเหตุการณ์อันนี้เนาะ ของป้าเดือนเป็นหลายกว่าหมู่ เพราะว่ามันเป็นเกิดอยู่ห้องป้าเดือนเอง เอาเลยเว้ายาวให้พี่น้องเราฟังเลย ขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อพี่น้อง เอาอิหยังมาเว้า รีวิวเหรียญก็ได้ เว้าเรื่องความเป็นไปให้ฟังเนาะ ขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อพี่น้อง เลยคือเว้ายาวเลยบัดนี้ ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ